ใครที่ปวดเข่าเข่าเสื่อมให้ทำแบบนี้ทุกวัน ทุกคนจะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะคะว่าเข่าเสื่อมเนี่ยมันมีทั้งหมดสี่ระยะนะ อาการของระยะที่หนึ่งอ่ะยังทำกิจกรรมได้ตามปกติ ยังไม่มีอาการปวดเข่านะคะ แต่ว่าจะเริ่มรู้สึกตึงๆรอบเข่า ซึ่งระยะนี้สามารถดูแลตัวเองเบื้องต้นได้นะคะ ส่วนระยะที่สองนะคะ กระดูกอ่อนมันจะเริ่มสึกกร่อนแล้วก็จะบางลง ซึ่งมันก็จะมีสัญญาณเตือนบางอย่างอย่างเช่นเสียงดังก๊อบแก๊บในข้อเข่านะคะระยะที่สามกระดูกอ่อนสึกกร่อนแล้วก็มีกระดูกงอกมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้มีการปวดอักเสบนะคะ แล้วก็เข่าบวม เคลื่อนไหวติดขัด ระยะที่สี่กระดูกอ่อนรอบข้อต่อมันสึกกร่อนรุนแรงละ ปวดเข่ามาก เข่าผิดรูป ยืนเดินไม่มั่นคงนะคะ แล้วก็เสี่ยงต่อการหกล้มได้ง่าย พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณล่ะอยู่ระยะไหนกันแล้ว อ่ะ งั้นเรามาเริ่มบริหารเข่ากันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากการนวดคลายกล้ามเนื้อรอบๆข้อเข่ากันก่อนนะคะให้ใช้นิ้วโป้งเนี่ยแหละกดคลายกล้ามเนื้อหน้าขาเป็นแนวขวางแบบนี้ทำทั้งหมดสิบครั้ง ต่อมาเราจะใช้ส้นมือนะคะ ประกบหัวเข่าไว้แบบนี้นะ แล้วก็ออกแรงกดนวดเข่าด้านข้าง ทำวนๆไปแบบนี้แหละสิบครั้ง หลังจากนั้นก็ให้กดนวดข้อเข่าด้านในแล้วก็ด้านนอกนะคะ ทำวนๆไปแบบนี้อีกข้างละสิบครั้งแล้วให้ใช้นิ้วนะคะ กดคลึงรอบๆลูกสะบ้า อาจจะเน้นเป็นขอบด้านในก่อน แล้วก็ไปด้านนอก ทำช้าๆแบบนี้ทั้งหมดสิบครั้ง ขั้นตอนถัดมาเนี่ย เราจะยืดกล้ามเนื้อน่องและก็ขานะคะ โดยใช้ผ้าขนหนูแค่ผืนเดียวนี่แหละ พาดตรงฝ่าเท้าไว้แบบนี้นะคะ และออกแรงดึงกระดกข้อเท้าขึ้น ยืดค้างไว้สิบวินาที ทำทั้งหมดสิบครั้งหลังจากนั้นจะให้นอนหงายแล้วก็ค่อยๆงอเข่าขึ้นลงช้าๆ งอเท่าที่ไหวให้พอรู้สึกตึงๆเท่านั้นนะคะ ทำสิบครั้งทั้งหมดสามรอบ ขั้นตอนสุดท้ายของคลิปนะคะ จะเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา ให้นำผ้าขนหนูนะมาม้วนไว้แบบนี้ แล้วก็เอามาลองไว้ใต้เข่า แล้วให้กดเข่าลงกับผ้า สังเกตว่ากล้ามเนื้อหน้าขาจะต้องหดตัวขึ้นมานะคะ ให้ทำค้างไว้แบบนี้ห้าวินาที ทำสิบครั้งทั้งหมดสามรอบใครทำแล้วเป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ